ทีนี้มาดูภาพรวมการเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ที่ผ่านไปแค่เพียง 3 เดือนเศษเนี่ยนะคะ ก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทยไปแล้วทะลุ 10 ล้านคน แน่นอนค่ะว่ามันสะท้อนผลสำเร็จนโยบายสนับสนุนการท่องเที่ยวของรัฐบาล ที่เชื่อมั่นการผลักดันไทยสู่การเป็น Tourism Hub ค่ะ โดยนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็เปิดเผยถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวของไทยที่ยังคงได้รับความนิยมจากต่างชาตินะคะ หลังจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวไทยในปี 2567 นับจาก 1 มกราคม 2567 ถึง 9 เมษายน 2567 ตอนนี้ทะลุ 10 ล้านคนอย่างรวดเร็ว สะท้อนถึงความเชื่อมั่นและผลสำเร็จจากนโยบายด้านการท่องเที่ยวของรัฐบาล พร้อมเดินหน้าส่งเสริมศักยภาพการท่องเที่ยวไทยทุกมิติตามวิสัยทัศน์ของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังผลักดันศักยภาพอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยให้เป็น Tourism Hub และจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะพูดถึงสถิติของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ จากข้อมูลของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมมือกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสำรวจตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 9 เมษายน 67 เนี่ยนะคะ ก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเที่ยวไทยทั้งสิ้นเนี่ยนะคะก็คืออยู่ที่ 10,168,745 คน คิดเป็นเพิ่มขึ้นกว่า 146.21% จากปีที่ผ่านมา โดยจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติสูงสุด 5 อันดับแรกนะคะ ก็คือจีนค่ะ 1,920,039 คน รองลงมาคือมาเลเซียนะ 1,274,528 คน รัสเซีย 670,233 คน เกาหลีใต้ 595,705 คน และอินเดีย 519,878 คน ก็คาดว่านักท่องเที่ยวต่างชาติจะเดินทางเข้ามาเที่ยวในไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากปัจจัยสำคัญอย่างเทศกาลสงกรานต์แล้วก็วันหยุดต่อเนื่องอย่างวันอีดิลฟิตรีในประเทศมุสลิมนะคะ
อืม
โดยททท.ก็ประเมินว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะขับเคลื่อนรายได้จากการท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า 100,000 ล้านบาท ทั้งจากคนไทยเที่ยวไทย และนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาเที่ยวไทย
อืม
และวิทยุการบินแห่งประเทศไทยก็คาดการณ์ว่าระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายนเนี่ยนะคะ ก็จะมีเที่ยวบินรวม 16,307 เที่ยวบิน เฉลี่ยแล้วก็คือ 2,330 เที่ยวบินต่อวัน ส่วนการเข้ามาไทยของนักท่องเที่ยวกว่า 10 ล้านคน ก็เป็นการสะท้อนถึงผลงานที่เป็นรูปธรรมที่เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรี ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวผ่านมาตรการวีซ่าฟรีค่ะ รวมถึงการลงพื้นที่ตรวจสอบการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวในสนามบินของนายกรัฐมนตรี เพื่อให้การบริหารจัดการตั้งแต่การจราจรเข้าออกสนามบินนั้นดีขึ้น ระบบตรวจคนเข้าเมืองขาเข้าขาออกไปจนถึงการรับสัมภาระมีประสิทธิภาพรวดเร็วมากขึ้น
อืม
แล้วก็ท่านนายกก็สั่งการขับเคลื่อนความร่วมมือบูรณาการการทำงานกับทุกฝ่ายเพื่อสนับสนุนให้ไทยเป็น Tourism Hub และจุดหมายปลายทางที่สำคัญของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเนาะตามที่
ค่ะ
ท่านได้ประกาศวิสัยทัศน์ประเทศไทยกันไป
ใช่ แต่ดูแล้วนะคะจากสถานการณ์แค่ 3 เดือนทะลุ 10 ล้านเนี่ยไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อเลยค่ะว่าถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันหลากหลายภาคส่วนก็จะทำให้ไทยเดินหน้ากลายเป็น
ใช่ค่ะ
Tourism Hub ต่อไปได้นะคะ